ค้างไว้ก่อน
ครับผม
ใช่แล้วค่ะชีวิตดีๆมีได้ทุกวันนะคะคุณผู้ชมค่ะดีใจด้วยสำหรับคนที่ได้เนาะอ่ะวันนี้พอกับพี่โส
ปวดหลังด้วย
เอชดี
ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
Pro หนึ่งครับตัวแรก จะมาเช็คช่องใหม่
มาก
ได้หรือเปล่า
ไปเลยค่ะ
ดูสิ
บอกว่าผมไปดูดูนี่ก็หาผู้สาวไปให้ป๋าพ่ออยู่
หนึ่งสองสามสี่
นี่อาร์ตมากินข้าวอยู่เนี่ยเดี๋ยวนะกำลังกินข้าวอยู่
เอามาครับมีแสดงว่ามาได้นะครับ
เดี๋ยวเราพักกันก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับเรื่องของวัคซีนมีความคืบหน้ามีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวัคซีนต้านโควิด
เพราะตัวนี้ อ่าเดี๋ยว
สิบเก้า และล่าสุดเนี่ยนะครับไปพบว่า
ดูเวอร์ชัน เวอร์ชันเก่าแต่ก็ดูได้นะครับ
ผลวิจัยเนี่ยนะฮะวัคซีนของรัสเซียสปุตนิกไฟว์นะครับสามารถที่จะต้านโควิดได้ถึง
แต่เราก็จะอัปเกรดดูใหม่
เก้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้เราพูดกันถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สปุตนิกไฟว์เนี่ยไปถึงเก้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
จะอัปเกรดใหม่ดู
นะตอน
สรุปว่ามาทุกกล่องแล้วนะครับตอนนี้ อัปเกรดเฉพาะช่องรายการแล้วกันครับ ปูหนึ่งตัวแรกเลยครับตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ บางคนตายแล้วก็ ต้องยอมทิ้งนะครับ สรุปแล้วก็ ทุกกล่องนะครับ มามาเช็ค Top News แต่โลโก้ไม่เปลี่ยนแต่ไม่เป็นไรครับช่อง ช่องดูได้ ช่องดูได้ปกติ ตัวนี้เปิดปิดทุกวันเลยอาจจะอัพเองครับ หนึ่งสองหกศูนย์สี่มาทำไม
หลังตู้อเนกประสงค์นะครับไซส์มินิลงมาไซส์กลางอีกหนึ่งหลังและกล่องที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเพิ่มเติมมาให้เพราะฉะนั้นนี่คือสามชิ้นนี้คุณจ่ายเพียงแค่
มาครับ Top News Top News มานะครับ สรุป ipm ก็มานะครับ Top News มาทุกมาทุกกล่องแล้วครับที่ test ได้โอกาสเช็คช่องพอดี สีม่วง มาบ่ สีม่วงมา เจ แอล ที วี มาอยู่แล้วครับ ช่องปกติก็ดูได้ สรุปแล้ว ipm ก็ดูได้นะครับ เนี่ยตัวแรก เอช ดี ตัวแรก
และนี่คือ
โอเคครับผม